สวัสดีจ้าดีจ้าส้มตำจ้า ยั่วๆหมูกรอบยั่วๆมาแล้วจ้ามาแล้วผักม่วงข้าวเหนียวร้อนเหมือนเดิมก็จะไม่สวยแต่เขาอร่อยนะมันหากินยากไงมันเย็นแล้วโดนน้ำส้มตำแล้วอันนี้เอาไปตัวเล็กมาจ้ากินข้าวกันวันนี้หิวข้าวขอกินก่อน <laughs> อือหือกรอบ <laughs> อร่อยมากส้มตำส้มตำครั้งสุดท้ายแล้วนะเนี่ยอร่อยมากโอ้แซ่บแซ่บมากเฮ็ดเองนะเนี่ยเฮ็ดเองแซ่บเองเนี่ยอันนี้คืออาการหิวข้าวหิวจนสั่นเลยนี่ฟังเสียงเคี้ยวเลยกรอบว่ะ <laughs> มื้อแซ่บอ่ะมากินข้าวมากินข้าวกับสาวเลยอืมแซ่บแซ่บแห้งผักอยู่นี่บ่พอเลยอยู่เนี่ย ผักสีม่วง อ่าที่นี่เขาเรียกว่า radicchio ros ros rosi rosa แต่ว่ามันเป็นผักสีม่วงคล้ายๆกะหล่ำบ้านเราจะค่ะแต่ว่ารสชาติมันจะออกขมนิดนึงกรอบ สวยอร่อยด้วยจ้ะ กรอบ อืม เอามาต้มเอามาผัดก็ได้เอาเอามา ทำสลัดก็ได้ การมันสวยด้วย ไม่มีขายที่ไทยไม่มีไม่ได้มีทุกที่ แล้วใคร เดี๋ยวเดี๋ยวพันไปไปที่ไทยอยู่ ใครชอบปลูกผักอ่ะเดี๋ยวเธอเลยเอาไปให้เอาเมล็ดมันไปให้ มันกรอบนะ มันกรอบ มันไม่เหมือนพลาสติกเลย แต่สีมันสวยสวยมาก แต่ว่าก้านมันอะกรอบกรอบไม่หยาบไม่กรอบ ส้มตำน่ากินแซ่บเลยจ้าส้มตำ ข้างล่างมันมีผักอีกเด้มัน ใส่พริกห้าเม็ด มาเด้อ นี่ อร่อย อืม มันเป็นเมี่ยงกินกับเมี่ยงปลาเมี่ยงก็อร่อยอ่ะ มันห่อง่ายมันจะเป็นร่องเลยอ่ะ ห่อง่าย เดี๋ยวเราเลยจะเอาไปให้ ผู้ใดมักปลูกผัก เอาไปเพาะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เอา มันมันมันแซ่บแหม แล้วแต่คนมักผักเหรอจ้ะแต่คนมักผักก็จะชอบ อืม ตอนแรกไม่ได้ปลูกเขาก็ซื้อไปให้ด้วย โอ๊ย กินอ่างหมูเย็นบาปเด้อ <laughs> เดี๋ยวห้ามกลืนน้ำลายนำเบิ่งซื่อๆห้ามกลืนน้ำลายนำ